คนฟังดีๆนะ เพราะคุณครูจะถามคำถามจากที่คุณครูเล่าให้ฟัง สองคนนั้นชื่ออาดัมกับ เออุ๊ยทำไมตอบได้ เก่งจังอาดัมกับเอวา ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ปรากฏว่ามีงูตัวหนึ่งอ่าเข้ามาล่อลวงให้เอวาทำบาปทำให้ความบาปเข้ามาในโลกนี้คำถามที่หนึ่งที่คุณครูท็อปจะถาม คือความบาปคืออะไร จับหู จับหู หนึ่ง สองสามอ่ะเยาวเรศวงโตอ่ะมาเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้าอ่ะความบาปคืออะไรคะ
ความบาปคือ ถ้าเราทำบาปแล้วมันก็จะแก้ไขได้
มันสามารถแก้ไขได้แก้ไขยังไงคะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่
อ่าเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะจับจุ่มหนึ่งจุ่มเลยค่ะ
ว้าว
อ่าจุ่มแล้วหนึ่งจุ่มนะคะอ่าถัดไปถัดไปคำถามถัดไป ถามว่า นักเรียนว่าการพูดคำหยาบ พูดไหมนักเรียนพูดไหม การล้อชื่อพ่อชื่อแม่เพื่อนพูดไหม มันเป็นความบาปไหมคะ ใครว่าเป็นยกมือ อ่าเอามือลงอ่านักเรียนจะเห็นว่ามีความบาปเยอะแยะเลย แต่ข่าวดีคือ มีเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยแหละค่ะ ที่ส่งคนคนหนึ่งมา ช่วยไถ่เราออกจากความบาป นั่นก็คือ เชิญรับชมรับฟังละคร ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสค่ะ
ปรบมือปรบมือ
ในค่ำคืนหนึ่ง ณ เมืองนาซาเรธ ทูตสวรรค์ได้ปรากฏตัวต่อหน้านางมารีย์ นางมารีย์ตกใจกลัว
ทูตสวรรค์พูดว่า อย่าตกใจไปเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรามาเพื่อบอกว่า เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อเขาว่า เยซู
มารีย์ตอบ เป็นไปไม่ได้ค่ะ สาวพรหมจารีอย่างดิฉันที่ยังไม่ได้แต่งงานจะมีลูกได้ยังไง มารีย์จึงได้ไปบอกเรื่องนี้กับคู่หมั้นของเธอ โยเซฟที่เป็นคู่หมั้นก็นั่ง คงคิดเป็นทุกข์ถึงเรื่องที่มารีท้องจนเผลอหลับไป
ทูตสวรรค์ปรากฏตัวอีกครั้ง และบอกโยเซฟว่า โยเซฟ โยเซฟ เจ้าทุกข์ใจเรื่องมารีท้องใช่ไหม เจ้ารู้ไหมการที่นางมารีท้อง เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไป ท่านผู้นี้จะมาช่วยประชากรของท่านให้รอดพ้นจากความบาปของพวกเขา
เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นมาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ได้บอกไว้ คือการรับนางมารีมาเป็นภรรยา หลายเดือนผ่านไปพวกเขาต้องเดินทางไปยังเมืองเบธเลเฮมบ้านเกิดของโยเซฟ หลังจากนั้นเดินทางมานาน มารีเจ็บท้องใกล้คลอด จึงต้องหาที่พัก และได้แวะถามโรงแรมที่หนึ่งก็เต็ม โรงแรมที่สองก็เต็ม ทำให้ทั้งสองต้องไปพักที่คอกสัตว์ จากนั้นพระเยซูได้ประสูติ ถูกพันผ้าอ้อมและวางไว้บนรางหญ้า ขณะในท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บ มีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งผิงไฟและเฝ้าแกะของพวกเขา
ทันใดนั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา คนเลี้ยงแกะก็หวาดกลัว ทูตสวรรค์กล่าว อย่ากลัวไปเลย เราไม่ใช่ผี เราคือทูตสวรรค์ที่นำข่าวดีมาบอกพวกท่าน คืนคืนนี้ในเมืองเบธเลเฮมได้มีพระผู้ช่วยให้รอดมาประสูติเพื่อมนุษย์ทุกคน
คนเลี้ยงแกะตอบว่าแล้วเราจะเชื่อที่ท่านพูดได้อย่างไร ทูตสวรรค์จึงบอกว่า
ถ้าท่านไม่เชื่อต้องไปดูให้เห็นกับตา นี่เป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือเมื่อพวกท่านเข้าเข้าไปในเมืองเบธเลเฮมแล้ว จะพบกุมารพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า
คนเลี้ยงแกะจึงรีบพากันไป พวกเขาได้พบพระกุมารพระผู้ช่วยให้รอดนอนอยู่บนรางหญ้า เป็นจริงตามที่ทูตสวรรค์ได้บอกไว้
หลังจากที่คนเลี้ยงแกะได้พบพระกุมาร พวกเขาก็ตื่นเต้นมาก รีบวิ่งไปประกาศทั่วเมือง บอกทุกคนว่า พระผู้ช่วยให้รอด คนที่จะมาช่วยเราให้รอดจากความบาป มาบังเกิดแล้ว และสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทำ
อ่า